สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Ritopia จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันกับกิ้งก่าที่มีแค่ตัวเมียกันนะครับ กิ้งก่าสายพันธุ์นี้ก็มีชื่อว่า New Mexico Whiptail นะครับ โดยกิ้งก่าชนิดนี้ก็จะถูกค้นพบในตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาในนิวเม็กซิโกนะครับ แล้วก็ยังมีในอาริโซนาแล้วก็ทางตอนเหนือของเม็กซิโกอีกด้วย กิ้งก่าสายพันธุ์นี้ก็พิเศษกว่ากิ้งก่าประเภทอื่นๆยังไงนะครับ New Mexico Whiptail เนี่ยเป็นกิ้งก่าที่ขยายพันธุ์โดยใช้วิธีการ Parthenogenesis นะครับ หรือก็คือการที่ตัวเมียสามารถให้กำเนิดลูกๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการปฏิสนธิอะไรเลยนะครับ แล้วถามว่ากิ้งก่าตัวอื่นทำแบบนี้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามีแค่บางสายพันธุ์ที่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าไม่แพร่หลายเท่าไหร่ แต่ที่ New Mexico Whiptail พิเศษเพิ่มเข้าไปอีกก็คือพวกมันมีแต่ตัวเมียครับ นี่ก็เป็นเหตุผลมาจากการที่ผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ก็เลยกลายมาเป็น New Mexico Whiptail และจากเหตุผลนี้ก็ทำให้พวกมันเนี่ยไม่สามารถให้กำเนิดตัวผู้ออกมาได้ โดยสองสปีชีส์ที่ผสมกันข้ามสายพันธุ์ก่อนหน้านี้มันมีตัวผู้นะครับ ไม่ได้มีแค่ตัวเมียอย่างเดียว แต่ว่าพอผสมข้ามสายพันธุ์กันออกมาเนี่ยก็เลยกลายเป็น New Mexico Whiptail ที่ไม่สามารถให้กำเนิดตัวผู้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของสปีชีส์ที่ผสมข้ามสายพันธุ์ก็น่าจะเป็น Western Whiptail กับ Little Striped Whiptail นะครับ โดยปกติในสายพันธุ์บางส่วนของกิ้งก่า Whiptail เนี่ยก็สามารถให้กำเนิดแบบ Parthenogenesis ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ New Mexico Whiptail เนี่ยสามารถสืบพันธุ์แบบนี้ได้นะครับ ก็เลยทำให้ New Mexico Whiptail เนี่ยก็สามารถสืบพันธุ์โดยใช้วิธีการแบบนี้ได้ แล้วก็จะได้ไม่สูญพันธุ์จากการแค่มีตัวเมียอย่างเดียวครับ ลักษณะโดยรวมก็ดูเอาตามภาพได้เลยครับ ส่วนเรื่องของความยาวพวกมันก็มีความยาวตั้งแต่ สิบหกจุดห้า ถึง ยี่สิบสาม เซนติเมตรด้วยกัน ด้านพฤติกรรม พวกมันเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางวัน โดยหาอาหารจำพวกแมลง เราก็สามารถเจอมันได้หลายที่นะครับ ตั้งแต่ทุ่งหญ้าโซนหินทะเลทรายภูเขานะครับ พวกมันก็มักจะวางไข่ในช่วงกลางฤดูร้อน โดยก็วางไข่ออกมาประมาณ สี่ ฟองด้วยกัน แล้วก็จะฟักในเวลาประมาณ แปด สัปดาห์ต่อมานะครับ หรือว่าประมาณ สี่ เดือนนั่นเอง อันนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ คือในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ย พวกมันก็จะจับคู่กับ New Mexico Whiptail ตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นในที่นี้ก็หมายถึงว่าตัวเมียนะครับ และประเด็นคือทุกตัวก็คือตัวเมียนะครับ ก็ตัวเมียจับคู่กับตัวเมียนะครับ คุณผู้ชมก็ได้ยินถูกต้องแล้วครับ ก็มีทฤษฎีว่าทำแบบนี้จะช่วยให้กระตุ้น ก็มีทฤษฎีว่าการทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการตกไข่นะครับ ประเด็นก็คือไอ้พวกที่ไม่ยอมจับคู่เนี่ยก็จะไม่วางไข่นะครับ ก็คือจะอยู่ดีๆวางไข่ออกมาไม่ได้นะครับ ถึงเวลาแล้ววางไข่ออกมาไม่ได้นะครับ ต้องเกิดการจับคู่ระหว่างตัวเมียกับตัวเมียด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสาระสั้นๆในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe เพื่อสาระที่ดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ